สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวงดนตรีที่มีความหลากหลายในแนวทางของดนตรีอย่าง Radiohead ว่าที่มาของชื่อนี้เนี่ยพวกเขาได้มาอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
You're listening to Band Name Story Podcast.
คุณกำลังฟัง Band Name Story เรื่องราวดีๆเบื้องหลังชื่อวง จุดกำเนิดของวง Radiohead เนี่ยเริ่มขึ้นเมื่อปี 1985 จากสมาชิกวงที่เรียนโรงเรียนเดียวกันที่ Abingdon School ที่เป็นโรงเรียนชายล้วนนะฮะในออกฟอร์ดเชียร์ประเทศอังกฤษนั่นเอง ซึ่งมีสมาชิกประกอบไปด้วยทอมยอร์กนะฮะร้องนำกีตาร์แล้วก็เปียโน โคลินกรีนวูดเล่นเบสนะฮะจอห์นนี่กรีนวูดลีดกีตาร์นะครับเอ็ดโอไบรอันรามกีตาร์แล้วก็ร้อง backup นะครับฟิลเซลเวย์เล่นกลอง จะเห็นได้ว่าทางวงเนี่ยมีมือกีตาร์อยู่ถึง 3 คนด้วยกัน ทำให้ sound กีตาร์ของทางวงเนี่ยมี layer ที่เยอะแล้วก็มีความแน่นเป็นอย่างมากเลย และเอกลักษณ์อันโดดเด่นทางด้านเสียงของคุณทอมยอร์กเนี่ยทำให้ Radiohead กลายมาเป็นวงดนตรีร็อกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็แตกต่างจากวงในยุคเดียวกันอย่างมากครับนับตั้งแต่ปี 1992 นะครับ ทางวงได้ออก EP แรกในชื่อ Drill ซึ่งก็ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะฮะ จนออกอัลบั้มเต็มชุดแรกอย่าง Pablo Honey ในปีเดียวกันเนี่ย ซึ่งมาพร้อมกับซิงเกิลแรกนะฮะ Creep ที่ทำให้เริ่มมีผู้ฟังรู้จักวงของพวกเขาเพิ่มขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยสไตล์ของ Radiohead เนี่ยอาจจะไม่ใช่แนวเพลงในแบบ mainstream สักเท่าไหร่แต่ก็ยังไม่วายที่จะโดนคนฟังเนี่ยนำเอาวงพวกเขาไปเปรียบเทียบกับวงอย่าง Nirvana ที่เป็นแนว grunge แล้วก็วง Suede ที่ออกแนว Britpop นะฮะ ซึ่งเอาจริงๆผมว่าก็ไม่น่าจะเปรียบเทียบกันได้ด้วยแนวเพลงที่มันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ จนกระทั่งในปี 1994 เนี่ยทางวงได้ปล่อยซิงเกิล My Iron Lung ซึ่งบวกกับความดังของเพลง Creep เนี่ยช่วยให้เวลานั้นน่ะเพลงได้ถูกปล่อยใน MTV จนได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างสูงเลย แล้วก็ทำให้ทอมยอร์กเนี่ยกลายเป็นเซเลบในวงการดนตรีไปโดยปริยายนะครับ แต่สิ่งนี้ก็นำมาซึ่งความกดดันต่อพวกเขาในการทำเพลงในอัลบั้มต่อมาเช่นเดียวกัน ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็อยากให้พวกเขาเนี่ยทำเพลงในแนวเดิมออกมาอีก จนกระทั่งอัลบั้มเต็มชุดที่ 2 อย่าง The Bends ได้ถูกปล่อยออกมาในราวปี 1995 ในอัลบั้มนี้ก็จะมีเพลงฮิตอย่าง Fake Plastic Tree นะฮะ เพลง Just เพลง Street Spirit นะครับ แล้วก็เพลง High and Dry นั่นเอง ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบเพลงนี้มากๆเลย แต่ทว่าก็ไม่มีเพลงใดเนี่ยสามารถดังเทียบเท่ากับเพลง Creep ที่ออกมาก่อนหน้านั้นได้ จนบรรดานักวิจารณ์เพลงในอเมริกาเนี่ยต่างบอกว่าสงสัย Radiohead เนี่ยจะมีเพลง Creep เป็น One Hit Wonder เพลงเดียวของเขาก็ว่าได้นะฮะ แต่ในทางกลับกันทางด้านนักวิจารณ์ในฝั่งอังกฤษก็ต่างยอมรับว่าอัลบั้ม The Bends เป็นอัลบั้มที่ดีที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ จนกระทั่งในปี 1997 เนี่ยทางวง Radiohead ก็ได้สร้างตำนานบทใหม่ขึ้นมากับอัลบั้ม OK Computer นะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นผลงานเพลงทดลองในรูปแบบที่วงไม่เคยทำมาก่อน มีส่วนผสมของแนวเพลงแบบ Ambient Music Avant-garde แล้วก็ Electronics นะครับ ซึ่งขนาดแมกกาซีนชื่อดังอย่าง Rolling Stone เนี่ยถึงขนานนามอัลบั้มนี้ว่าเป็น Stunning Art Rock Tour de France เลยทีเดียว แถมวงเนี่ยยังได้มีโอกาสเป็น headline ในเทศกาล Glastonbury ในปีเดียวกันนั้นอีกด้วยนะครับ ต่อมาในปี 2000 นะครับ ทางวงก็คลอดอัลบั้มที่ 4 อย่าง Kid A ที่เรียกได้ว่าฉีกแนวออกมาจาก OK Computer เลย โดยแนวเพลงในอัลบั้มนี้จะมีความเป็น Minimal Style นะครับ ลดรายละเอียดต่างๆลง แต่ก็ยังคงประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในหลายๆประเทศ โดยสามารถไต่ขึ้นไปถึงอันดับ 1 ใน Billboard Chart นะครับ และนับเป็นวงแรกต่อจาก Spice Girl ที่เคยทำได้ไว้ในปี 1996 อีกด้วยนะฮะ นอกจากนี้พวกเขายังคว้ารางวัล Grammy Award สาขา Best Alternative Album ไปครองอีกด้วยในปี 2001 นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทางวงก็ยังคงสร้างสรรค์ผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2001 เนี่ยก็ออกอัลบั้ม Amnesiac นะครับ แล้วก็ปี 2003 กับอัลบั้ม Hail to the Thief นะครับ ในปี 2007 กับอัลบั้ม In Rainbow นะครับ ปี 2011 อัลบั้ม The King of Limbs นะครับ และปี 2016 กับอัลบั้ม A Moon Shaped Pool นั่นเอง โดยในปี 2017 เนี่ยทางวงได้ออกอัลบั้มพิเศษครบรอบ 20 ปีของอัลบั้ม OK Computer ออกมา ซึ่งมีชื่อว่าอัลบั้ม OK Not OK นะฮะ โดยมีการนำเอาเพลงเก่าๆเนี่ยมา remaster ใหม่ แล้วก็รวมเพลง B-side แล้วก็เพลงที่ไม่ได้ถูกปล่อยออกมารวมเข้าไป หลังจากนั้นเนี่ยสมาชิกวงก็ต่างแยกย้าย แล้วก็ปล่อยผลงานเดี่ยวของตนเองออกมานะครับ โดยที่เราเนี่ยมักจะได้เห็นหน้าค่าตาบ่อยหน่อยก็จะเป็นฝั่งของทางคุณทอมยอร์กนั่นเองที่มีผลงานทำเพลงประกอบภาพยนตร์ Suspiria ในปี 2018 และล่าสุดเมื่อปี 2019 นะครับได้คลอดอัลบั้ม Anima ออกมาเป็นมินิอัลบั้มนะครับ ซึ่งเขาก็ยังมีโอกาสได้มาขึ้นคอนเสิร์ตที่ Fuji Rock ในปีนั้นด้วย
You're listening to Band Name Story Podcast.
ทีนี้ครับเรามาว่ากันถึงชื่อของ Radiohead กันบ้าง เดิมทีเนี่ยตอนที่วงก่อตั้งใหม่ๆนะตอนที่พวกเขายังเรียนอยู่ที่ Abingdon School นะครับ พวกเขาใช้ชื่อวงดนตรีว่า On a Friday ซึ่งมาจากวันที่พวกเขาเนี่ยรวมตัวกันซ้อมดนตรีในห้องซ้อมของโรงเรียนนั่นเองนะฮะ และเมื่อทางวงเนี่ยได้มีโอกาสเซ็นสัญญากับทางค่ายใหญ่อย่าง EMI ในช่วงปี 1991 นั้นน่ะทางค่ายก็แนะนำให้พวกเขาเนี่ยเปลี่ยนชื่อวงเป็น Radiohead ซึ่ง มีที่มาจากชื่อเพลง Radiohead จากอัลบั้ม True Stories ของวง Talking Heads นั่นเองที่เป็นวงร็อกชื่อดังจากอเมริกาในยุค 70 นะครับ โดยเนื้อเพลง Radiohead ของวง Talking Heads เนี่ยมันว่าด้วยเรื่องของ ชายหนุ่มกับหญิงสาวนะฮะที่เขาเปรียบเปรยขึ้นมาว่า ภายในจิตใจของหญิงสาวเนี้ยมีเรดิโออยู่มันมีเครื่องส่งสัญญาณอยู่แล้วในส่วนของฝั่งผู้ชายเนี่ยมันมีเครื่อง receiver ซึ่งเป็นเครื่องที่รับสัญญาณอยู่ในหัวของเขานั่นเองนะครับซึ่งมันก็เป็นการสื่อสารระหว่างจิตใจกับเข้าไปในส่วนของสมองของผู้ชายคนนั้นนั่นเองนะฮะอันนี้จะเป็น เนื้อความคร่าวๆจากเนื้อเพลงซึ่งก็ได้กลายมาเป็นที่มาของชื่อวง Radiohead อย่างที่เรารู้จักกันเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยหลายๆวงมักจะได้แรงบันดาลใจในการตั้งชื่อวงมาจากศิลปินในยุคก่อนซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการ tribute หรือให้เกียรติกับศิลปินที่เป็นแรงบันดาลใจก็ว่าได้นะครับแล้วก็ผ่านพ้นกันไปอีกหนึ่งตอนที่ทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ทราบที่มาของชื่อวงดนตรีหรือศิลปินต่างๆโดยในตอนต่อไปเนี่ยผมจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักที่มาแล้วก็เรื่องราวของวงไหนอีกกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ
You're listening to Band Name Story Podcast.